สายแล้วนะคะ วันนี้คุณมีประชุมกับเจ้านายไม่ใช่เหรอคะ
อืมนั่นสิ ถ้าไม่ติดว่าวันนี้ต้องประชุมกับเจ้านายนะ ผมลางานจริงด้วย
นี่คุณจะลาทำไมล่ะคะ
ก็ผมอยาก
นี่คุณ อย่ามาทำสายตาแบบนั้นกับฉันนะ ฉันไม่หลงกลคุณเล่า รีบไปเถอะค่ะ ไปอาบน้ำ เดี๋ยวฉันจะเตรียมกับข้าวไว้ให้นะคะ คุณนี่รีบไปสิคะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลคุณ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมต้องไปดูงานภูเก็ต4 วันน่ะ คุณไปกับผมไหม
ฉันไปด้วยได้เหรอคะ
ได้สิ ก็ผมอยากอยู่กับคุณนี่นา
จะดีเหรอคะ
ดีสิ
แล้ว
แต่คุณต้องเดินทางหลังผม2 วันนะ เพราะ2 วันแรกอ่ะผมต้องไปทำงาน อีก2 วันที่เหลือ ผมให้เวลาคุณหมดเลย
งั้นก็ได้ค่ะ แต่ว่า คุณแน่ใจนะคะว่าอยากให้ฉันไปด้วยอ่ะ
แน่ใจสิ ผมอยาก
พูดดีๆนะคะ
<laughs> นี่คุณคิดอะไรเนี่ย ผมก็แค่อยากเห็นคุณใส่บิกินี่ เดินอยู่ริมชายหาดก็เท่านั้นเอง
แน่ใจนะคะ
คุณอย่ายั่วผมนะ ไม่งั้นน่ะช่วงบ่ายนี้ผมลางานแน่
โอเคค่ะ ฉันไม่ยั่วคุณแล้ว งั้นเดี๋ยวฉันไปซื้อบิกินี่ไว้ใส่อวดคุณดีกว่า แค่นี้ก่อนนะคะ ฉันรักคุณนะ
ผมก็รักคุณนะ คุณ เก็บกระเป๋าเสร็จยังอ่ะ ทานข้าวเสร็จอ่ะ ผมไปส่งคุณสนามบิน
เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ แต่ว่าคุณไม่ต้องไปส่งฉันหรอกนะคะ เดี๋ยวฉันนั่งรถลิมูซีนของโรงแรมไปเอง
อืม ก็ดี เดี๋ยวผมต้องรีบไปประชุมอ่ะ ถ้าไปส่งคุณอ่ะ คงกลับมาไม่ทัน
คุณจะให้ฉันอยู่ที่นี่แค่2 วันเองเหรอคะ ไหนคุณบอกว่าคุณมาทำงานที่นี่ตั้ง4 วันแน่ ช่วงนี้คุณไม่ค่อยมีเวลาให้ฉันเลยนะ
ช่วงนี้ผมยุ่งๆอ่ะ รอเสร็จงานอ่ะ ผมรีบกลับไปหาคุณนะ
ก็ได้ค่ะ คุณดูแลตัวเองดีๆนะคะรักคุณนะ
สวัสดีค่ะ คุณอยู่ที่ไหนคะ ถึงแล้วค่ะ
นี่คุณ
อุ๊ย คิดถึงจังเลยค่ะ
ผมก็คิดถึงมากเลย เออ เดี๋ยวคุณรอผมแถวนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมา เออ ไหนคุณบอกว่าคุณนั่งรถลิมูซีนกลับสนามบินแล้วไง
ก็ฉันยังไม่อยากกลับไง
คุณกลับไปก่อนได้ไหม มีอะไรอ่ะ ค่อยคุยกันวันหลัง
ไม่
นี่คุณทำให้ผมลำบากใจนะ คุณอย่าทำให้เรื่องมันยุ่งยากไปมากกว่านี้ได้ไหม คุณกลับไปก่อนเถอะ ผมขอร้อง
มันจะไม่ยุ่งยากเลย เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง นี่คุณ
น้ำฝน
กวาง
เธอมาที่นี่ได้ยังไงอะ
แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่
เออ คุณใจเย็นกันก่อนนะ
ไหนคุณบอกว่างานของคุณยุ่งเลยให้ฉันตามมาทีหลังยังไงล่ะคะ แต่
กวาง เธอตอบฉันมาก่อน ว่าเธอมาทำอะไรที่นี่ แล้วเธอมาอยู่กับน้าได้ยังไง
ก็เขาเป็นคนขอร้องให้ฉันมาอยู่กับเขายังไงล่ะ เรื่องแค่เนี้ยเธอไม่เข้าใจหรอ
กวาง แต่เราเป็นเพื่อนกันนะ เธอก็รู้ว่านัทเขาคือสามีของฉัน เธอทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงอะ
ฝน
นัท คุณตอบฉันมาสิว่าเรื่องมาทั้งหมดนี้มันคืออะไร คุณแอบไปกินกันลับหลังฉันใช่ไหม มันนานเท่าไหร่แล้วล่ะ
ฝน คุณจำเรื่องที่ผมเคยขอคุณไว้ได้ไหม นะคุณ ผมก็แค่อยากลองอะไรที่มันแปลกใหม่ ผมก็อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงอะ ตั้งแต่ที่เราคบกันมา ผมยังไม่เคยนอกใจคุณเลย ผมสัญญานะว่าผมจะไม่มีวันติดใจ แล้วก็ไม่มีวันเลิกกับคุณด้วย
ไม่ยอมก็คงไม่ได้สินะ งั้นก็ตามใจคุณแล้วกัน เพราะฉันเชื่อใจและรักคุณนะ ฉันจึงยอมอะ
นี่น่ารักที่สุดเลย
แล้วยังไงล่ะ ฉันอนุญาตให้คุณไปอยากรู้อยากลองในสิ่งที่คุณอยากทำ แต่ไม่ใช่กับเพื่อนฉัน
แต่ตอนเนี้ย นัทเขาจริงจังกับฉัน เขารักฉัน ไม่ได้รักเธอแล้ว จบไหม
กวาง แต่เราคือเพื่อนกันนะ มีอะไรอ่ะ ฉันก็แบ่งให้เธอทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นขนม ของเล่น เสื้อผ้ากระเป๋า ฉันก็แบ่งให้เธอทุกอย่าง ฉันไม่ดีกับเธอตรงไหนหรอ ทำไมเธอถึงทำกับฉันแบบนี้
ก็เพราะเธอดีกับฉัน ฉันก็เลยไม่อยากให้เธอรู้ แต่ในเมื่อเธอรู้แล้วอ่ะ ก็ดี ฉันจะบอกอะไรเธอให้นะ ว่าฉันรักสามีของเธอ แล้วสามีของเธอ ก็รักฉัน เรารักกัน งั้นฉันขอพูดตรงๆกันแล้วกันนะ ว่าสามีของเธอ ฉันขอ
เธอคิดว่าเธอเป็นใคร อยากได้อะไรก็ต้องได้ ขออะไรทุกคนก็ต้องให้หรือไง
แม่ นี่คุณแม่มาได้ไงเนี่ย
ก็นั่งเครื่องมาสิคะ
ฉันจะมาได้ยังไง แกไม่ต้องถาม ฉันต่างหากที่ต้องถามแก ว่าแกทำอย่างนี้ได้ยังไง
คือ นี่คุณ ไม่บอกอะไรแม่อีกเนี่ย แล้วแม่รู้เรื่องนี้ได้ไง
คุณนัททำอะไรอ่ะอย่าคิดว่าจะพ้นหูพ้นตาคุณนายนะคะ เพราะว่าคุณนายเนี่ย มีหูมีตาอย่างกับสับปะรดเนี่ย
ฉันส่งคนตามดูแกมาสักระยะละ ตอนแรกฉันก็ว่าจะไม่ยุ่ง แต่นานวันเข้าแกชักเลยเถิด คืนปล่อยไว้ เมียแกก็คงเอาไม่อยู่
คุณแม่คะ แต่ว่าเราสองคนรักกันนะคะ ถึงแม้ว่าหนูจะมาทีหลังอะ แต่ว่าตอนเนี้ย นัทเขาก็ไม่ได้รักฝนแล้ว คุณแม่เห็นใจในความรักของเราเถอะนะคะ
ก่อนที่เธอจะเรียกร้องความเห็นใจจากใคร เธอควรเห็นใจคนที่มาก่อนไหม ผู้หญิงทำตัวหน้าไม่อายอย่างเธอ ควรมีใครเห็นใจด้วยเหรอ
คุณแม่คะ จริงๆแล้วเรื่องนี้หนูก็มีส่วนผิดด้วยนะคะ ที่หนูยอมนัดเขาตั้งแต่แรก
ฝน ที่เธอกำลังทำตัวเป็นนางเอกแล้วให้ฉันเป็นนางร้ายอย่างนั้นเหรอฮะ
อย่าหยาบคายกับลูกสะใภ้ของฉันนะ อย่างเธอ เขาเรียกนางอสรพิษ
แม่ นี่แม่ก็พูดเกินไปแล้วนะครับทำไมไม่เห็นใจกวางเขาบ้างล่ะ
เห็นใจเหรอ แกต่างหากที่ควรเห็นใจเมียแก ที่เขายอมก็เพราะรัก ที่เขาให้ก็เพราะเขาเชื่อใจ แต่แกกลับหักหลังเมียแก ใครกันแน่คือคนที่ฉันควรเห็นใจ
คุณแม่คะ หนูอยากยุติเรื่องนี้ให้มันจบลง หนูว่าเราถามนัดเขาดีกว่าค่ะ ว่าเขาจะเลือกใคร ถ้าเขาไม่เลือกหนู หนูก็พร้อมที่จะไปค่ะ
ฝน ฟังแม่นะ ผู้หญิง หน้าไม่อายอย่างเงี้ย เป็นได้ก็แค่ของเล่นชั่วครั้งชั่วคราวของผู้ชายเท่านั้น ตอนเนี้ยนัดก็แค่ ติดใจของเล่นใหม่ แต่นานวันเข้า นัดก็จะ
จริงค่ะ ของเล่นใหม่ราคาถูกอ่ะ จะไปสู้ของดีพรีเมียมอย่างนี้ได้ไงล่ะคะ <laughs> ใช่ไหมคะคุณนาย
งั้นคุณแม่ไม่ลองถามนัดดูก่อนล่ะคะ ว่านัดเขาจะเลือกใคร
จะต้องถามทำไม ในเมื่อคำตอบมันก็ชัดเจนดีอยู่แล้ว พวกเธอสามคนรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียน ถ้านัดเขารักเธอ เขาก็เลือกเธอไปตั้งแต่แรก ไม่บอกให้ฉันไปสู่ขอฝนอย่างถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณี สังคมยอมรับและรับรู้ มีทะเบียนสมรสที่กฎหมายรับรอง
คุณแม่คะ หนู ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่มากเลยนะคะ ที่รักและเมตตาหนู แต่ในเมื่อนัดเขาไม่ได้รักหนูแล้ว หนูก็ไม่อยากรั้งเขาไว้ค่ะ
ไม่ได้ หนูเป็นคนที่แม่ไปสู่ขอมา แม่รับปากกับพ่อแม่ของหนูไว้ ว่าจะรักจะเอ็นดู และดูแลหนูเหมือนลูกสาวแท้ๆ หนูไม่ใช่ผู้หญิงหน้าไม่อายที่เดินตามผู้ชายมา เพราะฉะนั้นหนูจึงมีค่าและศักดิ์ศรี ในเมื่อลูกสาวฉันจัดการไม่ได้ ฉันจัดการให้เอง
แม่
แกไม่ต้องพูดไอ้ตัวดี เดี๋ยวกลับไปบ้าน ฉันจะชำระความกับแกเอง
คุณแม่คะ แล้วหนูล่ะคะ คุณแม่จะให้หนูทำยังไงอะในเมื่อหนูก็เป็นเมียนะเขาคนหนึ่ง แล้วหนูก็ เป็นลูกสะใภ้ของคุณแม่นะคะ
ลูกสะใภ้ของฉันมีเพียงคนเดียว คือคนที่ฉันไปสู่ขอมาเท่านั้น ส่วนเธอมันก็แค่ผู้หญิงหน้าด้านที่เดินตามผู้ชายมา เธอก็ควรเดินออกไปจากชีวิตของลูกชายฉันเองสิ อ๋อ แล้วอย่าคิดนะ ว่าฉันจะเป็นแม่ผัวใจดีจ่ายเงินก้อนโตเพื่อซื้อไอ้ลูกชายคนนี้กลับมา ฝันไปเถอะ ทุกคน กลับ
เชิญค่ะคุณนัท ปล่อย อิชนีฉันบอกให้เธอปล่อย